เริ่มต้นด้วยการขอให้ผู้ชมทุกคนกดติดตามช่อง TrendTech6 ของเราเพื่อไม่พลาดเทคโนโลยีใหม่ๆ และการรีวิวสมาร์ทโฟนที่น่าตื่นเต้นจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับมือถือระดับเรือธงจากโนเกียที่กำลังเป็นกระแสแรงในปี 2025 นั่นคือ Nokia X99 Pro Max 5G สมาร์ทโฟนที่รวมพลังแห่งนวัตกรรมดีไซน์ล้ำยุคกับประสิทธิภาพที่เหนือชั้นอย่างแท้จริง Nokia X99 Pro Max 5G มาพร้อมหน้าจอ AMOLED ขนาด 6.9 นิ้วความละเอียด 4K ที่ให้ภาพคมชัดและสีสันสมจริงอย่างน่าทึ่ง การแสดงผลลื่นไหลด้วยอัตรา refresh rate 144 Hz เหมาะสำหรับทั้งการเล่นเกมและการดูวิดีโอระดับความละเอียดสูง ดีไซน์ของเครื่องดูพรีเมียมด้วยบอดี้โลหะขอบโค้ง พร้อมกระจก Gorilla Glass Victus ป้องกันรอยขีดข่วนอย่างมีประสิทธิภาพ ภายในตัวเครื่องขับเคลื่อนด้วยชิปประมวลผล Snapdragon 8 Gen 3 ที่ทำงานร่วมกับแรมสูงสุดถึง 16 GB และพื้นที่เก็บข้อมูลภายใน 512 GB สามารถรองรับการใช้งานหนัก ๆ ได้อย่างลื่นไหลไม่สะดุดระบบปฏิบัติการ Android 14 รุ่นล่าสุดจาก Google ถูกปรับแต่งให้เข้ากับประสบการณ์ของผู้ใช้โนเกียอย่างลงตัวพร้อมฟีเจอร์ความปลอดภัยที่เพิ่มความมั่นใจในทุกการใช้งาน กล้องของ Nokia X99 Pro Max 5G เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นสำคัญมาพร้อมชุดกล้องหลัง 4 ตัวความละเอียดสูงสุดถึง 200 MP ที่มอบภาพถ่ายคมชัดระดับมืออาชีพ กล้อง Ultra Wide 48 MP สำหรับภาพมุมกว้างกล้อง telephoto 32 MP พร้อมซูม optical 5 เท่า และกล้อง Depth Sensor 8 MP สำหรับโหมด Portrait ที่ให้ bokeh สวยเป็นธรรมชาติกล้องหน้า 64 MP ถูกออกแบบมาเพื่อการเซลฟี่ที่คมชัดและวิดีโอคอลคุณภาพสูง ในด้านแบตเตอรี่ Nokia X99 Pro Max 5G มาพร้อมความจุ 8,000 มิลลิแอมป์ชั่วโมงรองรับการชาร์จเร็ว 120W สามารถชาร์จเต็มได้ในเวลาไม่ถึง 25 นาที และยังมีระบบชาร์จไร้สาย 4-5W ที่สะดวกและปลอดภัยอีกทั้งยังรองรับเทคโนโลยี 5G ครบทุกย่านความถี่ให้ความเร็วในการดาวน์โหลดและอัปโหลดระดับสูงสุด เพื่อให้ผู้ใช้เชื่อมต่อโลกได้ทุกที่ทุกเวลา ระบบเสียง Dolby Atmos เพิ่มมิติของเสียงให้คมชัดรอบทิศทางเหมาะสำหรับดูหนังหรือฟังเพลง ตัวเครื่องกันน้ำกันฝุ่นตามมาตรฐาน IP69 และยังมีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วใต้หน้าจอที่ตอบสนองได้รวดเร็วทันใจ ทำให้ Nokia X99 Pro Max 5G เป็นสมาร์ทโฟนที่ตอบโจทย์ทุกด้านทางด้านดีไซน์ ประสิทธิภาพกล้องและความทนทานอย่างแท้จริง นี่คือ Nokia X99 Pro Max 5G สมาร์ทโฟนแห่งอนาคตที่รวมทุกเทคโนโลยีไว้ในมือคุณ หากคุณชื่นชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง TrendTech6 ของเราเพื่อรับชมรีวิวมือถือใหม่ล่าสุด และข่าวเทคโนโลยีจากทั่วโลกก่อนใคร เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ